โอ้โห เฮ้ย ดูสิ เฮ้ย ไม่เกรียมครับผม ไปไป เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋มาไปนะครับกับเกม Trench Warfare หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด จำลองการสู้รบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกันอีกแล้วนะครับ ในตอนนี้ก็กลับมาเล่นกันต่อนะครับผม ก่อนที่จะจบครั้งที่แล้วนี่ เราก็ได้ทำการปลดล็อกประเทศรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตามสัญญาว่าเราจะมาลองเล่นเป็นทหารรัสเซียกันบ้าง รับรองเลยว่าวันนี้นี่สนุกสนานอย่างแน่นอน อยากจะรู้จริงๆว่าทหารรัสเซียนี่จะมีอุปกรณ์หรือว่าพลทหารนี่เป็นแบบไหนนะครับ พร้อมดูหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ปะเริ่มเล่นกันเลย จากฝรั่งเศสสู่รัสเซีย ดูสิธงนี่คล้ายๆกันเลย ด่านที่หนึ่งครับผม เอาละตอนนี้นี่เราก็มีเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมพลทหารนี่ เฮ้ย ใช้แต้มแบบว่าแค่ห้าเองเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้โห เราต้องเรียกแบบว่าพลไรเฟิลนี่มาเยอะๆก่อน เดี๋ยวผม เราสู้กับ ทหารอะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นเออเยอรมันใช่ไหม โอ้โห ถ้าเยอะขนาดนี้นี่ รับรองว่าผ่านอย่างแน่นอน ไปเลยเพื่อน ล็อกเอาไว้ โอ้โห พลทหารอย่างเยอะ ไหนดูสิ แม่ทหารของเรานี่แทบไม่ตายเลยสักคน โอ้โห นี่ไง ดำขาวแดง ยึดไปเลยเพื่อน เออ รีบเข้า อืม เรียบร้อยครับผม เอาละสำหรับตอนนี้ก็ ไหนดูสิ มีหนึ่งบังเกอร์ โอ้โห แบบนี้ครับผม เราก็มีเงินค่อนข้างจะเยอะ เนี่ยผม เรียกแบบว่าพลปืนกลมาก่อน มา ประจำในหลุม พร้อมกับนี่เลย โอ้โห ดูเงินสิ แป๊บๆนี่ขึ้นรวดเร็วมาก มา ไรเฟิลมาต่อ โอเคครับผม พวกทหารเยอรมัน มา มันมากันแล้ว มา เราก็ เดี๋ยวผม ประจำหลุมกันหน่อย ยิงไป ปุ้งปุ้ง เออ แล้วก็ปาระเบิดดัก เดี๋ยวผม ตูม ตูม <laughs> ไปเลยเพื่อน นี่แหละ ไม่รีรอครับผม นี่ เรียกปืนกลไปอีกหลายตัว แล้วก็บุกไปอย่างรวดเร็วว่องไว เดี๋ยวผมปาระเบิดไป ปุ้ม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  โอ้โห โดนเยอะเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น เร็วเข้า มา โอ้โห ตอนนี้นี่ เหลือแต่พลไรเฟิล เดี๋ยวผม มีปืนกลอีกนิดนึง เฮ้ย โอ้โห โดนระเบิดครับผม ไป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  เฮ้ย นั่นแหละ ยึดให้ได้ อุ้ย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 อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เร็วเข้า ตอนนี้นี่ ดูสิครับ ยิงใครก็ไม่รู้ มองไม่เห็น โอ้โห มา บุกไปเลย แม่กว่าจะยิงตายหมด โอ้โห ผ่านเรียบร้อย next level เฮ้ย ทหารรัสเซียคราวนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นปืนพ่นไฟงั้นเหรอ น่าจะใช้ได้ผลกับพวกพลทหารนะครับ แต่ว่า damage จะต่ำกับรถถังแล้วก็บังเกอร์ ยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียว ไหนดูสิ มีประมาณสาม สี่บังเกอร์ครับผมมาเราก็จะปล่อยเดี๋ยวผม flamethrower พร้อมกับนี่ปืนกลอีกหลายตัวเอาละตอนนี้นี่ประจำในหลุมก่อนแล้วก็ขอเรียกเงินพิเศษครับผมเอาละสองร้อยครับผมตัวพ่นไฟอีกสองตัวพร้อมกับนี่ไรเฟิลเยอะๆมาปืนกลอีกนิดหนึ่งไปเลยเพื่อนตอนนี้หลุมนี้ก็ล็อกเอาไว้ก่อนไหนดูสิโอ้โห ของมันก็เริ่มจะมาเยอะนะครับมาเรียกแบบว่าไรเฟิลมาสกัดอีกนิดหนึ่งมาตอนนี้นี่เราจะส่งเป็นนี่หน่วยปืนพ่นไฟไปก่อนไหนดูสิโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไม่เกรียมครับผมไปไป <laughs> เฮ้ยยังโหดไปเลยเพื่อนมาล็อกเอาไว้ จากนั้นก็ลุย นี่โอ้โห โคตรโหดขี้โกงแบบสุดๆดูสิครับ ในหลุมอะไรก็ไม่สนใจครับผมพ่นไฟอย่างเดียว แม่ไส้แตก <laughs> ไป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  สุดยอดครับผม โอ้โหเป็นไงพลทหารพ่นไฟที่โคตรแข็งแกร่งเอาแล้วสิคราวนี้นี่เราก็จะเดี๋ยวผมเรียกมาสี่ตัวไปก่อนแม่เป็นตัวที่ถูกใจโคตรเทพถ้าแบบนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเรียกเป็นพลปืนกลก็ได้แต่ต้องดูก่อนว่าเจ้าพวกนี้นี่จะเล่นรถถังเมื่อไหร่ มาไรเฟิลมาก่อนนะผม เยอะๆนี่เยอะไหมล่ะเพื่อนโอ้โห จากนั้นก็จะส่งนี่หน่วยพ่นไฟ ปั๊บปั๊บปั๊บไปเลยไรเฟิลตามมา มาเผาไฟปืดปืดโอ้โห <laughs> ไม่ให้หมด ไม่เกรียมครับผม นี่เลยปั๊บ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 ไรเฟิลไปอีกเยอะๆล็อกไว้ก่อนจากนั้นก็ส่งไปให้หมดเลยเพื่อนมาตอนนี้นี่ไปเลยเดี๋ยวก่อนโอ้โหมีปืนกลแบบว่าโคตรเยอะเฮ้ย พ่นไฟไปปึ๊บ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 โอ้โหเรียบร้อยได้เวลาจุดจบของทหารเยอรมัน <laughs> สุดยอดเป็นไงนี่ next level เอาละปั๊บปั๊บปั๊บมาประมาณห้าตัวจากนั้นก็ขอทำการเรียกเงินพิเศษกันก่อนเอาละสองร้อยครับผมมาคราวนี้ดิโอ้โห มาเยอะเหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าเราเอาแบบว่าเนี่ยผมตัวพ่นไฟแบบว่าโคตรจะเยอะแล้วก็ออกไปเลยครับผมดูสิจะเป็นยังไงเอ่ยล็อกเอาไว้มาจากนั้นก็นี่จะส่งแบบว่าไรเฟิลมาเรื่อยๆโอ้โห เป็นไงล่ะเพื่อนไฟนี่เต็มหน้าจอครับผม มาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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  ปืนกลของมันนี่ค่อนข้างจะหนักหน่วงน่าดูมาล็อกเอาไว้ไปเลยเพื่อน ไม่สนใจโอ้ยมาอย่างเยอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผม เฮ้ยแต่ว่าเราเยอะกว่าอุ้ย เฮ้ยรู้สึกว่าโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นถอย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 สิเพื่อน โอ้โหแย่แล้วครับผมตอนนี้นี่เราต้องประจำอยู่ในหลุม มาล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนโอ้โหใครล็อกใครล็อกกลับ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 ตัวพ่นไฟนะครับเมื่อโดนยิงตายนี่เกิดการระเบิดขึ้นโอ้โห damage นี่มหาศาลครับผมโดนพวกเดียวกันเองด้วยนะแม่ประมาทไม่ได้จริงๆเอาละเงินพิเศษมาแล้วสองร้อยครับผมนี่เรียกมาประมาณสองตัวก็พอมาจากนั้นนี่เราจะส่งแบบว่าเฮ้ยใจเย็นใจเย็น กลับก่อนกลับก่อนเราต้องส่งเดี๋ยวผมตัวพ่นไฟไปก่อนแล้วเราก็จะระดมพลไรเฟิลครับผมเยอะๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บไหนดูสิเออต้องแบบนี้โอ้โหมันมีแบบว่ายิงระเบิดมาด้วยเออนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยระเบิดตายครับผมแม่โหดเหลือเกินมาตัวพ่นไฟไปอีกสองตัวแล้วก็รอแป๊บรอแป๊บมันกำลังแบบว่ารวมพลใช่ไหมเอ่ยไปก่อนเลยนะตัวพ่นไฟนี่ไปเลยเผามันปั๊บปั๊บ นี่เราจะต้องเคลียร์แนวหน้าให้เรียบร้อยกันก่อนมาโอ้โหระวังระเบิดกันด้วยนี่ <laughs> ไปต่อไปต่อแล้วก็ตามไปเลยเพื่อน นั่นแหละตอนนี้นี่ใกล้จะระเบิดกันแล้วไหนดูสิโอ้โห มันมีแบบว่าโอ้ยระเบิดตายไปเลยเพื่อน มาปั๊บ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 ไรเฟิลแบบโคตรมหาศาลตอนนี้ไปให้หมด มาตรงนี้ก็ล็อกเอาไว้นี่ตอนนี้นี่ลุยกันแบบว่ารัวๆไปเลย โอ้โหทหารแบบว่ามีเป็นร้อยครับผมไปรัวๆปั๊บปั๊บปั๊บบุกได้แบบสบายๆหายห่วงไม่สนใจ เข้ายึดพื้นที่ เรียบร้อยเป็นไงแม่เมื่อกี้นี้นี่แบบว่าน่าตกใจจริงๆโอ้โห machine gunner โจมตีระยะปานกลางนะครับน่าจะคล้ายๆกับหน่วยทหารของประเทศอื่นๆลองใช้กันดูแล้วกันปั๊บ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 นี่มาประมาณนี้โอ้โหปืนค่อนข้างจะหนักน่าดูไหนดูสิคราวนี้ก็สองบังเกอร์สามบังเกอร์สี่บังเกอร์ครับผมปะ ออกไปลุยแนวหน้าก่อน นี่จากนั้นก็ตัวพ่นไฟ รู้สึกว่าตัวพ่นไฟนี่เราควรจะให้อยู่แนวหลังก็น่าจะดีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยผมพลไรเฟิลควรจะออกไปแทงด้านหน้าแล้วกันจะได้แบบว่าไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันมากไปกันให้หมดก่อน นี่ประจำหลุมมันน่าจะบุกมาแล้วปืนกลทำหน้าที่ปั๊บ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 อือหืออือหือ นั่นแหละเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยมันมาอีกหน่วยหนึ่ง มาตอนนี้นี่เราจะบุกไปเลย อ่าบุกไปแบบว่าพร้อมๆกันนะครับนี่จะเห็นได้ว่าพลไรเฟิลของเรานี่เดินเร็วกว่าพลปืนไฟก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับผมเอาละเผาไฟไปปื๊ดปื๊ดเออนั่นแหละลุยต่อโอ้โห จากนั้นก็เฮ้ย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 เผาไฟไปอืมนั่นแหละยึดพื้นที่ได้ครับผมสุดยอดเป็นไงแผนการคราวนี้โอ้โห รู้สึกว่าฝ่ายเรานี่จะมีบังเกอร์ตรงนี้ด้วยฝ่ายของศัตรู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมีฐานตรงนี้เหมือนกันนะเฮ้ยเสียงอะไรนะ เดี๋ยวก่อนโอ้โหมี sniper ครับผม แม่น่าโมโหจริงๆเอาละเราจะส่ง นี่ไรเฟิลไปก่อนเดี๋ยวผมเอาแบบว่าเยอะๆนี่ตัวพ่นไฟอีกประมาณสามตัวนะตอนนี้ก็ลุย ไหนดูสิ sniper นี่ต้องตายเออเรียบร้อยแม่ระยะทางนะครับค่อนข้างจะไกลน่าดูฝ่ายที่มีหน่วย sniper ค่อนข้างจะได้เปรียบครับผมมามาตรงนี้ก่อน แล้วก็นี่ปืนกลแม่จำเป็นต้องใช้แล้วตอนนี้ล็อกไว้ก่อน โอเคครับผมแล้วก็ตอนนี้นี่โอ้โหโอ้โห ประจำในป้อมก่อน มาดูสิเราจะส่งแบบว่าโอ้โหเฮ้ยส่งไปหมดเลยเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรใช้ได้อยู่ นั่นแหละโอ้โห sniper มาแบบว่าโล่งๆครับผมตายสิครับแบบนี้ นี่เรียกปืนกลมาอีก โอเคครับผมตอนนี้นี่ในฐานก็ค่อนข้างจะโล่งโจ้งครับผมมาบุกต่อบุกต่อ เผาไฟปืดไหม้ไหมล่ะโอ้โหไหม้เกรียมครับผมโอเคครับผม คราวนี้นี่เราเจอกับบังเกอร์ปืดโอ้โหจะระเบิดไหมนะระวังด้วยเพื่อนเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นนี่ปืนกลรั่วๆจะระเบิดแล้วเพื่อนโอ้โหตายครับผม ไปตอนนี้นี่หน่วยไรเฟิลของเราก็ค่อนข้างจะ ใช้ได้ครับผม แหมตายกันเรื่อยๆแต่ก็เดี๋ยวผมใกล้จะแตกกันแล้วมาบุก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 ไปเลยเพื่อนเออระเบิดจนได้ โอ้โหเสียพลทหารไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรโอเคครับผมไหนดูสิตอนนี้นี่ประจำอยู่ที่ตรงนี้กันเหรอ ไปออกไปให้หมดตรงนี้ก็ล็อกเอาไว้ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ยึดพื้นที่ได้ครับผมเฮ้ยเหนื่อยเหลือเกินกับเกมวางแผนแบบนี้เฮ้ยระเบิดพื้นนะครับเดี๋ยวเราจะระเบิดตูมตามกันให้หมดโอเคนะครับขอลองดูก่อน นี่เป็นยังไงเอ่ยเฮ้ยออกลงมาแล้วตูมโอ้โหค่อนข้างจะรุนแรงใช้ได้อีกทีนึง แม่เอาให้แบบว่าบังเกอร์ระเบิดตูมหายไปเลยโอ้โห รอให้เจ้าพวกนี้นี่รวมพลกันนิดหนึ่งมาอย่างเยอะเดี๋ยวผม ระเบิดตูมเอ้ย ตูม <laughs> หายไปอย่างเยอะจากนั้นก็พลพ่นไฟ มาก่อนเลยสองตัวเอาเฮ้ยกดไปสามตัวเลยล่ะแล้วก็หน่วยไรเฟิลอยู่ประจำด้านหลังพลพ่นไฟก็ออกไปก่อนแล้วกันเคลียร์ทางครับผม มา go go มารับรองว่าคราวนี้นี่เผากระจายแน่นอนนี่เลยระเบิดตูมอืมไม่เกรียมให้หมดเอาละตอนนี้นี่ปุ๊บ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 ไรเฟิลเยอะๆออกไปเลยเพื่อนโอ้โหตายครับผมปะโถฝ่ายศัตรูก็กำลังจะรวมพลมานะครับพวกแกนี่ไม่ขนามือไรเฟิลของเราหรอกเดี๋ยวผมมาปุ๊บตายปั๊บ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  <laughs> โอ้โหสบายสบายบุกไปเลยมาล็อกเอาไว้จากนั้นก็ปืนกลเรากำลังจะจู่โจมอย่างรวดเร็วว่องไวโอ้โหมีแค่คนเดียวประจำในหลุม มาตายเฮ้ยรู้สึกว่าด้านหลังนี่จะมีพวก sniper ซะด้วยโอเคนะครับโอ้โหโอ้โห ค่อนข้างจะแบบว่าโหดเหลือเกินตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยยิงเข้าไปเฮ้ยตายเกลี้ยงเลยล่ะเฮ้ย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 บุกทันหรือเปล่าบุกทันหรือเปล่าโอ้โหไม่ทันได้บุก เฮ้ยอะไรวะเนี่ยดูสิครับพวกทีมพวกนี้นี่ค่อนข้างจะขี้โกงกันเลยทีเดียวอย่างนี้ต้องเจอระเบิดครับผม มาแกตายให้หมดตูมโอ้โหเรียบร้อยจากนั้นก็ไรเฟิลปึ๊บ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 เราก็จะประจำที่ตรงนี้ไปก่อนโอเคครับผมยิงประทะนั่นแหละสอยเข้าไปปุ้งปุ้งไหนดูสิ sniper ของมันตายหมดแล้วเหรอโอเคครับผม แม่เล่นยากเหลือเกินคราวนี้นี่เราคงต้องเรียกเงินพิเศษกันก่อนเอาละสองร้อยครับผมโอ้โห กำลังรวมพลครับผมมันต้องมาอย่างแน่นอนนี่ไงมากันแล้วตัวพ่นไฟ นี่สักสองตัวอืมออกมาช้านิดหนึ่งเอาละตอนนี้ดิเดี๋ยวก่อนเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนเราจะไปอยู่ประจำบังเกอร์ดีกว่าเดี๋ยวผมให้ตัวพ่นไฟไปก่อนปืดปืดปืดเออเออเออเผาให้หมดเผาให้หมดแบบนั้นแหละเพื่อนยอดเยี่ยม โอเค นั่นแหละตัวพ่นไฟเผาต่อแล้วก็เดี๋ยวผมไรเฟิลแบบโคตรจะเยอะปึ๊บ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 ออกไปเลยล็อกเอาไว้ให้หมดนี่ปั๊บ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  ออกมาแบบว่าหลายร้อยแน่นอนตัวพ่นไฟ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหระเบิดตาย ไม่เป็นไรครับผม เราก็เรียกออกมาเรื่อยๆมาตอนนี้ดิโอ้โหในหลุมมีแค่นี้เองล่ะเฮ้ยแบบนี้ดิค่อนข้างจะได้เปรียบไปเลยเพื่อนเออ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 บุกต่อบุกต่อปั๊บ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 นี่โอ้ย ตามมาเป็นร้อยแม่อะไรจะขนาดนี้ดูสิครับไปต่อไปต่อล็อกเอาไว้ให้หมดเขาเรียกว่าใช้จำนวนเข้าสู้ดูสิ แม่เยอะจริงๆ โอเคครับผมก็สำหรับการสู้รบในคราวนี้นี่ ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แม่สนุกสนานดีเหลือเกิน ดูสิ ตู้มเอาไม่โดนอะไรเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋นั่นเอง ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ